But don't you worry.
อัสสลามุอะลัยกุมครับ สวัสดีครับ กลับมาพบกับช่อง Ford by บังเบสนะครับ วันนี้ผมเบสที่ปรึกษาการขายจาก Ford ไซม์ ดาร์บี้ เจริญนครนะครับ วันนี้นะครับผมพาคุณลูกค้าทุกท่านนะครับ มาพบกับนี่เลยเจ้า STORMTRAK นะครับ 4x4 10 AT คันนี้กันนะครับ ตัวนี้เป็น Black Edition นะครับ วันนี้เดี๋ยวผมจะมาแจ้งเกี่ยวกับสเปคเดิมๆที่มาจากโรงงานนะครับว่า STORMTRAK 4x4 เนี่ย ขนาดเครื่องยนต์นะครับ แล้วก็เอกลักษณ์ต่างๆ ของเขาเนี่ยที่ให้มาเป็นแบบไหน แต่ทางก่อนจะไปรับชมนะครับ เหมือนเช่นเคยยังไงฝากกดไลค์กดแชร์ไว้ด้วยนะครับ เพื่อไม่ให้ พลาดคลิปดีๆ และสาระดีๆ จากทางช่องผมนะครับ Ford by บังเบสนะครับ อย่างที่ท่านทราบครับว่าตัว STORMTRAK เองเนี่ยมีความพิเศษหลาย ๆ อย่าง แล้วก็ออปชันที่ให้มาเนี่ยค่อนข้างเหนือกว่า Ranger ในทุก ๆ รุ่นเลยนะครับ จะเป็นรองก็แค่ Raptor เพียงรุ่นเดียวเท่านั้นนะครับ โอเคครับคุณลูกค้าเพื่อไม่เป็นการเสียเวลา เดี๋ยวผมพาไปเดินดูกันว่าสเปคเดิมๆ ที่ให้มาจากโรงงานมีความพิเศษและล้ำขนาดไหน เดี๋ยวไปรับชมกัน โอเคครับคุณลูกค้าในเบื้องต้นนะครับ พามาดูด้านหน้าก่อนเลยของเจ้า STORMTRAK นะครับ4x4 ตัว Black Edition คันนี้เลยนะครับ แต่ก่อนจะไปรับฟังสเปคเนี่ยขออนุญาตแจ้งราคาค่าตัวคร่าวๆก่อนนะครับ ราคาค่าตัวของเขานะครับ STORMTRAK 4x4 10 AT คันนี้นะครับจะอยู่ที่ 1,414,000 บาทนะครับท่านใดที่สนใจเนี่ยทักมาสอบถามผมได้เลยครับ Ford by บังเบสผมมีโปรโมชั่นนะครับส่วนลดพิเศษและดอกเบี้ยพิเศษให้อยู่มาครับเดี๋ยวมาดูสเปคด้านหน้าเลยว่ามาจากโรงงานให้อะไรมาบ้างนะครับ อย่างแรกเลยครับที่คุณลูกค้าจะเห็นเด่นชัดเลยก่อนที่จะสตาร์ทรถนะครับโลโก้นะครับคำว่า FORD นะครับเห็นไหมตัวนี้โลโก้ของเขาเนี่ยจะรมดำนะครับจะไม่เหมือนใน Ranger รุ่นอื่นๆนะครับ Ranger รุ่นอื่นๆเนี่ยคำว่า Ford ตัวนี้จะเป็นโลโก้ใสหมดเลยนะแต่ของ STORMTRAK เองจะรมดำนะครับให้ความดูโฉบเฉี่ยวแล้วก็สปอร์ตเป็นอย่างมากนะครับในส่วนของกระจังหน้าที่ให้มาจากโรงงานนะครับด้านบนนะครับจะเป็นรังผึ้งขนาดใหญ่สีดำเงานะครับ ตัวนี้ค่อนข้างสวยเลยครับและให้การ flow อากาศที่ดีมากนะครับจะสังเกตดูว่ารูค่อนข้างใหญ่นะครับอันนี้ให้การ flow อากาศที่ดีและนี่ครับความพิเศษของด้านหน้าถัดขึ้นมานะครับด้านบนจะมีตัวหนังสือนะครับคำว่า Ranger นะครับติดตั้งที่ฝากระโปรงให้จากโรงงานเลยนะครับตัวนี้เราไม่ได้มีการตกแต่งเพิ่มเติมนะครับตัวนี้เป็นของเดิมจากโรงงานมาครับมาดูในส่วนของไฟหน้าต่อเลยนะครับเบื้องต้นนะครับในส่วนของด้านหน้านะครับจะเห็นว่าชุดนี้นะครับจะมากับไฟ Matrix LED นะครับเป็น Performance LED นะครับซึ่งตัวนี้จะเป็นการปรับมุมลำแสงแบบอัตโนมัตินะครับคุณลูกค้า เวลาคุณลูกค้า เปิด สตาร์ทรถขึ้นมานะครับตัวลูกแก้วเขานะครับจะมีการขยับ ในการปรับมุมลำแสงให้เองอัตโนมัตินะครับพร้อมกับไฟ Daytime นะครับรูปแบบ C-Cam ที่ให้มาจากโรงงานนะครับและความพิเศษอีกอย่างหนึ่งนะครับของตัว STORMTRAK เองไม่ว่าจะเป็นรุ่น 4x4 หรือ 4x2 ตัวนี้ครับเดี๋ยวรอดูให้ดีนะครับคุณลูกค้า เห็นไหมครับ เขามีไฟ AUX lamp มาให้ด้วยเห็นไหมครับตัวนี้จะทำงานควบคู่กับไฟสูงนะครับเวลาเข้าที่มืด โหมดไฟตัวนี้จะเป็นไฟออโต้นะครับเวลาคุณลูกค้าเข้าไปในที่มืดปุ๊บไฟสูงจะติดขึ้นมาให้อัตโนมัติพร้อมกับไฟ AUX lamp นะครับที่อยู่ด้านกระจังหน้าเฉพาะรุ่น STORMTRAK เท่านั้นนะครับเรียนแบบนี้เลยนะครับผมโอเคครับคุณลูกค้ามาดูในส่วนของสเกิร์ตล่างนะครับกันชนด้านล่างนะครับในชุดช่วงด้านล่างจะเห็นว่าของที่ให้มานะครับจากโรงงานนะครับจะเป็นสีดำ ตัดมาด้วยขีบสีแดงนะครับพร้อมกับ สกู๊ปด้านล่างนะครับที่เป็นสีเทานะครับบอลเทาให้ความโดดเด่นสว่างเลยครับและ สำคัญเลยครับคุณลูกค้า เทคโนโลยีที่ให้มาในตัวรุ่น STORMTRAK นะครับเห็นไหมครับว่าจะมาคู่กับกล้องมองด้านหน้านะครับผมเป็นกล้องมองในมุมอับนะครับประโยชน์ของกล้องตัวนี้นะครับสมมุติคุณลูกค้านั่งอยู่ในรถนะครับคุณลูกค้าเองเนี่ยจะมองเห็นแค่ช่วงด้านหน้าตัดของตัวฝากระโปรงด้านหน้าเท่านั้นนะครับซึ่งถ้าสมมติมีวัตถุอยู่ในแนวต่ำกว่าตัวฝากระโปรงเมื่อไหร่คุณลูกค้าจะมองไม่เห็นนะครับแต่กล้องตัวนี้เขาช่วยในการมองเห็นในมุมอับด้านหน้าทั้งหมดนะครับและ บวกมากับกล้อง 360 องศานะครับรอบคันที่มีมาให้ในรุ่น STORMTRAK ตัวนี้นะครับ ซึ่ง ภาพต่างๆจะเข้าไปอยู่ที่หน้าจอ Sync 4A ภายในห้องโดยสารนะครับซึ่งคุณลูกค้าจะมองเห็นในมุมทั้งหมดรอบทิศทางนะครับของรถเลยนะครับและ บวกมาให้กับตัวเซ็นเซอร์นะครับทั้งหมด 6 จุดนะครับผมที่มีมาให้ในรุ่น STORMTRAK เลยนะครับไม่ว่าคุณลูกค้าจะเข้าไปใกล้วัตถุ ต่างๆเนี่ยเขาจะมีการร้องมีการบอกเตือนที่หน้าจอหน้าปัดของตัว หน้าปัด ภายในห้องโดยสารนะครับตรงนี้ให้ความสะดวกสบายและก็ความสะดวกเรียบง่ายในการขับขี่เป็นอย่างมากนะครับเขาจะมีการมี alarm ร้องเตือนอยู่ตลอดนะครับอันนี้คือความพิเศษแล้วก็เป็นความปลอดภัยที่ทาง STORMTRAK ให้กับคุณลูกค้ามาเลยนะครับโอเคครับเดี๋ยวผมพามาดูสเปคของเครื่องยนต์ที่ให้มากับรุ่น STORMTRAK ตัวนี้กันเดี๋ยวไปรับชมกันครับ มาครับคุณลูกค้ามาดูภายในห้องเครื่องยนต์ของเจ้า STORMTRAK 4x4 คันนี้กันนะครับอย่างที่เรียนแจ้งเลยครับ STORMTRAK 4x4 นะครับหรือว่า Next Gen ของเราในทุกๆรุ่นนะครับที่ให้มากับเครื่องรหัสตัวนี้นะครับจะเป็นเครื่องขนาด 2.0 นะครับเป็นเครื่องดีเซล 2,000 ซีซีนะครับคันนี้นะครับความพิเศษคือบวกจับคู่มากับ bi-turbo หรือเทอร์โบคู่นะครับและ บวกเพิ่มมาให้กับระบบขับเคลื่อนก็คือเกียร์ e-shifter นะครับ10 speed นะครับเรามาดูในห้องเครื่องนะครับอย่างแรกที่เราจะเห็นเลยนะครับคุณลูกค้าก็คือตัวชุดเครื่องยนต์นะครับที่วางถอยหลังและต่ำลงไปนะครับตรงนี้ความพิเศษคือให้จุดศูนย์ถ่วงที่ต่ำนะครับให้การ balance ที่ดีขึ้นนะครับในการขับขี่นะครับจะเห็นว่า รุ่นนี้นะครับ STORMTRAK ที่ให้มานะครับจะเป็นแบบเทอร์โบคู่นะครับจะมีเทอร์โบทั้งหมด 2 ลูกนะครับจะมีลูกเล็กและลูกใหญ่นะครับสลับการทำงานซึ่งให้การตอบสนองอัตราการเร่งทั้งตั้งแต่รอบต้นรอบกลางและรอบปลายนะครับ บวกมาให้กับความพิเศษอีกหนึ่งอย่างนะครับของตัวรุ่นที่เป็น เกียร์ e-shifter นะครับ เกียร์ไฟฟ้าแบบ 10 speed ก็คือตัวนี้ครับ Electronic Brake Booster นะครับซึ่งความ พิเศษของเขาก็คือค่อนข้างมีความแม่นยำนะครับในการจับคู่กับระบบเซ็นเซอร์และระบบความปลอดภัยต่างๆที่ให้มาไม่ว่าจะเป็นพวก Lane keeping นะครับหรือว่าเป็นตัวเซ็นเซอร์ตรวจจับวัตถุนะครับซึ่งจะทำงานควบคู่กับระบบเบรกที่เป็นแบบ Electronic Brake Booster นะครับตัวนี้จะมีในเฉพาะรุ่นที่เป็นเกียร์ไฟฟ้านะครับ10 speed เท่านั้นนะครับแล้วคุณลูกค้าไม่ต้องห่วงครับ ต่อให้ระบบของ Ranger เราใช้ไฟเยอะขนาดไหนไดชาร์จเราเองก็มีการพัฒนาตามขึ้นมานะครับซึ่งตัวนี้ให้มีการขับไฟออกมาที่ค่อนข้างสูงนะครับและก็เป็นไดชาร์จที่ได้การยอมรับแล้วว่ามีขนาดขดลวดที่ใหญ่กว่าไดชาร์จในรถตามท้องตลาดทั่วไปนะครับและความพิเศษอีกหนึ่งอย่างนะครับสังเกตดูไหมครับว่าด้านหน้าของห้องเครื่องเนี่ยจะโล่งเลยนะครับทาง Ford ไม่ได้ลืมให้อะไรมานะครับคุณลูกค้ายังคงมีเหมือนเดิมครับพัดลมนะครับ ตัวนี้จะเป็นพัดลมแต่ความพิเศษของ NextGenRanger เราทุกรุ่นนะครับจะเป็นพัดลมแบบพัดลมไฟฟ้านะครับเป็นมอเตอร์ brushless นะครับตัวนี้สังเกตดูนะครับว่าตัวพัดลมจะแยกอิสระจากเครื่องนะครับจะไม่มีสายพานยึดโยงกับหน้าเครื่องนะครับซึ่งข้อดีของมอเตอร์ brushless ก็คือพอเวลาคุณลูกค้าขับรถไปใช่ไหมครับคุณลูกค้าดับรถปุ๊บเนี่ยคุณลูกค้าสามารถคุณลูกค้าจอดคุณลูกค้าสามารถดับรถได้เลยครับไม่จำเป็นที่จะต้องรอ warm เครื่องเพื่อไล่อุณหภูมินะครับตัวพัดลมไฟฟ้าเองจะทำงานและหยุดเองนะครับโดยจับอุณหภูมิผ่านการสั่งงานจากตัว thermo นะครับสั่งงานไปที่รีเลย์และเขาจะหยุดของเขาเองซึ่งคุณลูกค้าจะได้ยินเวลาจอดรถเสร็จคุณลูกค้าจะได้ยินเสียงหึ่งหึ่งมันจะอารมณ์ feel เหมือนรถยุโรปนะครับเหมือนกันนะครับแต่ข้อดีคือเราไม่ใช้ภาระของเครื่องนะครับไม่ไปยุ่งกับเครื่องเพราะฉะนั้นเครื่องเองก็จะมีการกินน้ำมันที่น้อยลงนะครับกำลังของเครื่องก็จะไม่ถูกทอนเอามาขับตัวพัดลมหน้าเครื่องนะครับอันนี้คือข้อดีเลยของการแยกชุดพัดลม ออกมาจากตัวเครื่องนะครับบวกมากับนี่ครับคุณลูกค้า ชุดแบตนะครับที่ให้มาจะเป็นแบตแบบAGM นะครับแบตเตอรี่ข้อดีของแบต AGM เนี่ยอย่างที่ทุกท่านทราบกันครับคือเรื่องอายุการใช้งานไม่ต่ำกว่า 3 ปีแน่นอนนะครับ3 ปีถึง 6 ปีมีแน่นอนนะครับแต่ ราคาอาจจะสูงขึ้นนิดนึงนะครับแต่แลกมากับ การชาร์จไฟที่ไวนะครับการจ่ายไฟที่แรงและเสถียรนะครับซึ่ง AGM เนี่ยให้คุณสมบัติประเภทนี้อย่างดีเลยซึ่งถ้าเป็นรถยนต์ที่ใช้ระบบไฟฟ้าเยอะๆเนี่ยแบตเตอรี่ AGM เหมาะสมเป็นอย่างมากนะครับคุณลูกค้า โอเคครับเดี๋ยวผมลองพาเดินดูสเปคต่อไปด้านข้างและด้านท้ายของ STORMTRAK กันว่ามีอะไรมาให้บ้างและน่าใช้ขนาดไหนไปรับชมกัน มาครับคุณลูกค้ามาดูในส่วนของด้านล่างบ้างนะครับ ตัวนี้ไม่พูดไม่ได้เลยนะครับ ตัวนี้เป็นส่วนที่สัมผัสกับพื้นถนนสุดท้ายก่อนนะครับ ตัวนี้เป็นตัว <laughs> วัสดุที่สัมผัสถนนตัวสุดท้ายเลยนะครับ ก็คือชุดล้อนะครับ ตัวนี้จะเป็นล้ออลลอยขนาดขอบ 20 นิ้วนะครับ ที่ให้มากันจากทางโรงงานของตัวรุ่น STORMTRAK เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น4x2 หรือ 4x4 ก็จะให้ล้อมาเป็นสเปคนี้เลยนะครับ สังเกตดูนะครับล้อของรุ่น STORMTRAK เองเนี่ยจะเป็นล้ออลลอยจากโรงงานนะครับ แต่ความพิเศษของรุ่น STORMTRAK นี่ครับ จะมีขีดแดงตัดมาให้ด้วยนะครับ ในล้ออลลอยที่ติดตั้งมาให้จากโรงงานนะครับ สเปคยางของเขาเนี่ย จะอยู่ที่ 255 55 R20 นะครับ ก็คือขอบ 20 นะครับ รัดมากับยางกู๊ดเยียนะครับ ที่เป็นยาง ใช้งาน ได้ดีในระดับหนึ่งเลยนะครับ ที่แถมมาให้กับจากทางโรงงานเลยนะครับผมมาครับในถัดมาในส่วนของด้านบนเหนือขึ้นมานะครับ ก็จะเป็นคิ้วซุ้มล้อเดิมจากโรงงานนะครับ ขนาดประมาณ 3 นิ้วนะครับ ที่ให้มากับเจ้าตัว สีดำ Black Edition คันนี้เลยนะครับ บวกขึ้นมานะครับ ในส่วนของด้านข้าง สกู๊ปข้างนะครับคำว่า Bi Turbo เห็นไหมครับ จะเป็นสีดำตัว Black Edition เลยนะครับ ตัวนี้เห็นไหมเป็นสีดำเงาเลยนะครับ ถัดขึ้นมาอีกหน่อยครับ กระจกหูช้างตัวนี้ปรับพับไฟฟ้าเต็มระบบนะครับ พร้อมมาให้กับไฟเลี้ยวนะครับที่เป็น LED นะครับ พร้อมกับกล้องมองในมุมอับนะครับ และไฟส่องสว่างนะครับ เวลาเราขึ้นรถจะมีไฟตัวนี้ติดให้ด้วยนะครับคุณลูกค้า ตัวนี้จะมีไฟติดให้ด้วยนะครับ และกล้องมองในมุมอับนะครับผมพร้อมกับ blind spot ที่อยู่ที่กระจกมองข้างนะครับ ซึ่งจะเตือนคุณลูกค้านะครับ เวลาคุณลูกค้า มีรถอยู่ในมุมอับเนี่ยเขาจะเตือนขึ้นที่ตัวกระจกตัวนี้เลย เพราะฉะนั้นให้ความปลอดภัยเป็นอย่างมากเลยนะครับ และในส่วนของด้านข้างนะครับ จะเห็นว่า มีหนังสือตัวหนังสือนะครับ ติดมาให้ด้วยนะครับคำว่า STORMTRAK เห็นไหมครับ เป็นสีดำตัดแดงให้ความดุดันอย่างมากเลยสำหรับเจ้าตัว Black Edition ตัวนี้นะครับ บันไดที่ให้มาจากโรงงานนะครับ บันไดข้างนะครับ เป็นวัสดุPVC นะครับ แข็งแรงทนทาน รับน้ำหนักได้ไม่ต่ำกว่า 100 กิโลนะครับ ผิวด้านบนจะเป็นผิวหยาบนะครับ กันลื่นมาให้ด้วยนะครับ และความพิเศษของรุ่น STORMTRAK นะครับ อีกอย่างหนึ่งก็คือสติกเกอร์ จะเป็นเอกลักษณ์ของรุ่น STORMTRAK นะครับ ตัวนี้เป็นสติกเกอร์ที่ติดตั้งมาจากโรงงานนะครับ อันนี้สวยและคงทนแน่นอนนะครับ โอเคครับลูกค้ามาดูในส่วนของด้านท้ายนะครับของเจ้า STORMTRAK 4x4 นะครับ จะเห็นว่ามีสติกเกอร์เห็นไหมครับ เป็นลวดลายของรุ่น STORMTRAK นะครับ เป็นเอกลักษณ์ของรุ่น STORMTRAK เลยนะครับ ที่ติดตั้งมาให้จากโรงงานนะครับ พร้อมกับนี่ครับ roll bar รุ่น STORMTRAK เป็นรุ่นเดียวนะครับ ที่ roll bar มีการปรับขยับได้นะครับ อันนี้เดี๋ยวผมจะลองสาธิตให้ดูนะครับว่ามันใช้งานอย่างไรและมีประโยชน์อย่างไรนะครับ บวกคู่มากับนี่ครับ ราวหลังคาด้านบนนะครับ เห็นไหมครับคุณลูกค้าว่าจะมีการปรับเป็นแขนแบบสี่เหลี่ยมได้นะครับ คุณสมบัติของเขาเป็นแบบนี้ครับคุณลูกค้า เดี๋ยวผมจะลองสาธิตให้ดูในเบื้องต้นนะครับ เป็นไงครับคุณลูกค้านี่ครับการใช้งานสมมุตินะครับคุณลูกค้าชอบเล่นเซิร์ฟเล่นเรือ ตัวนี้ครับเห็นไหมครับว่าราวหลังคาของรุ่น STORMTRAK เองเนี่ยจะมีการปรับพับได้นะครับตัวนี้ไม่ว่า roll bar หลังนะครับคุณลูกค้าจะรัดสัมภาระนะครับในมุมไหนปรับได้นะครับสั้นยาวได้เห็นไหมครับวางพาดเสร็จ turn รัด นะครับซึ่ง ตัว roll bar เองหรือว่าราวหลังคาเองเนี่ยรับน้ำหนักได้ไม่ต่ำกว่า100กิโลนะครับอันนี้คุณลูกค้าสามารถเอาไป adapt apply ใช้งานแบบไหนก็ได้อันนี้ขึ้นอยู่กับทางคุณลูกค้าเลยนะครับเห็นไหมครับว่า ประโยชน์ใช้สอยเยอะจริงๆครับและเทคโนโลยีที่ให้มาค่อนข้างเต็มรูปแบบทีเดียวนะครับ เป็นไงครับคุณลูกค้าลงก็สะดวกนะครับเห็นไหมครับว่า Next Gen Ranger เราเนี่ยตั้งแต่รุ่นล่างๆเลยนะครับที่ให้มาก็จะมีบันไดข้างนะครับในการขึ้นกระบะนะครับ ตัวนี้เป็นความพิเศษเลยนะครับที่รุ่นอื่นเขาไม่ได้ให้มาแต่ Next Gen เราให้มานะครับและชุดช่วงล่างด้านหลังของรุ่น STORMTRAK เองเนี่ยไม่พูดไม่ได้ครับโช้คที่ให้มาก็จะเป็นโช้คแบบ monotube นะครับซึ่ง น้ำหนักบรรทุก ที่เคลมมาจากโรงงานนะครับก็อยู่ที่ประมาณ 1,200 กิโลหรือ 1.2 ตันนะครับที่ให้มาจากทางโรงงานเลย ใช้งานก็ได้ครับบรรทุกก็ดีนะครับท่านใดที่กำลังมองหารถกระบะท่องเที่ยวนะครับและ มีการแบกสัมภาระด้วย เรียนตามตรงครับว่า STORMTRAK เป็นรุ่นที่น่าใช้น่าคบหาและตอบโจทย์การใช้งานเป็นอย่างมากนะครับเรามาดูในส่วนของด้านท้ายนะครับผมจะเห็นว่า อย่างแรกเลยที่ให้มานะครับจะเป็นไฟท้ายแบบ Full LED นะครับสังเกตดูดีๆเลยครับคุณลูกค้า ตัวนี้จะเป็นไฟท้ายแบบ Full LED นะครับ และอีกหนึ่งอย่างที่เป็นความพิเศษของรุ่น STORMTRAK เลยนะครับ จะมี Blind Spot ที่อยู่ในโคมไฟท้ายนะครับคำว่า Blind Spot ก็คือตัวเตือนนะครับไม่ว่าคุณลูกค้าจะถอยมาเนี่ยแล้วมีวัตถุเลื่อนตัดผ่านเนี่ยตัวนี้หากเขาจับได้เขาจะจับคู่กับระบบเบรกอัตโนมัตินะครับซึ่งอย่างที่ผมเรียนแจ้งไปตอนที่รีวิวในห้องเครื่องเลยนะครับว่าระบบเบรก อัตโนมัติเนี่ย Electronic Brake Booster เนี่ยก็จะทำงานควบคู่กับระบบพวกนี้เลยครับคุณลูกค้าเพราะฉะนั้นคุณลูกค้าไม่ต้องเป็นห่วงเลยครับว่า มีถอยหลังไปแล้วมีรถตัดเข้ามาเนี่ย มันจะหยุดให้ไหมตัวนี้แหละครับคือสิ่งที่อำนวยความสะดวกและความปลอดภัยให้กับคุณลูกค้าเลยนะครับ ลองดูครับในส่วนของด้านหลังนะครับด้านบนจะเห็นว่ามีรุ่นนะครับ 4x4 นะครับติดตั้งมาให้จากโรงงาน เห็นไหมครับ พร้อมมาด้วยนี่ครับ ตัวหนังสือโลโก้ Ford นะครับและกล้องมองหลังที่ติดตั้งมาให้จากโรงงานเลยนะครับถัดขึ้นมาด้านบนก็จะมีคำว่า STORMTRAK เหมือนข้างประตูเห็นไหมครับเป็นสีดำตัดด้วยสีแดงค่อนข้างมีความสวยงามเลย การปั๊มฝาท้ายคำว่า Ranger นะครับ และนี่ครับ บันไดท้ายที่ให้มาก็จะเป็น PVC นะครับด้านบนผิวหยาบบวกมาให้กับสีดำและที่สำคัญเซ็นเซอร์ 6 จุดนะครับที่ให้มาอย่างที่เรียนแจ้งเลยครับว่ารุ่น STORMTRAK เองเนี่ยน้องๆ Raptor เลยครับเรื่องออปชั่นและความปลอดภัยนะครับที่ให้มาจากทางโรงงาน 6 จุดเลยครับคุณลูกค้าไม่ต้องห่วงเลยครับว่า ขี่ไปแล้วจะไปโดนไปกระแทกอะไรไม่ต้องห่วงครับเซ็นเซอร์พวกนี้เขาเตือนเขาบอกตลอดนะครับมันจะมีการจับและก็ไปโชว์ในหน้าจอ Sync 4A ภายในห้องโดยสารนะครับอันนี้คุณลูกค้าไม่ต้องเป็นห่วงเลยมาครับเดี๋ยวผมลองพาไปดูในห้องโดยสารของ STORMTRAK ว่าสวยหรูน่าใช้ขนาดไหนนะครับเพื่อเป็นการประกอบการตัดสินใจไปรับชมกัน มาครับคุณลูกค้ามาดูในส่วนของภายในนะครับของเจ้ารุ่น STORMTRAK นะครับจะเห็นว่าเป็น based on สีดำนะครับอย่างที่ผมเรียนแจ้งเลยว่าเป็นโทน Black Edition นะครับตัวเบาะจะให้มาเป็นเบาะหนังนะครับตัดมาด้วย หนังเรียบบวกกับหนัง Alcantara นะครับเป็นหนังกลับและคำว่า STORMTRAK นะครับที่ปักมาให้ที่ตัวเบาะเลยนะครับอันนี้คือเบาะจากโรงงานนะครับคุณลูกค้าเรียนกันแบบนี้เลยและนี่ครับความพิเศษอีกหนึ่งอย่างอย่างที่ผมเรียนแจ้งไปว่า ตัว STORMTRAK เองเนี่ยไม่ว่าจะเป็น 4x2 หรือ 4x4 เองเนี่ยนะครับเขาจะให้มากับเกียร์ที่เป็นเกียร์ e-shifter นะครับเกียร์ไฟฟ้าซึ่งตัวนี้ความพิเศษก็คือระบบช่วยถอยจอดอัจฉริยะนะครับไม่ว่าคุณลูกค้าจะถอยเทียบข้างถอยเข้าซองออกจากซองออกจากข้างนะครับ ระบบตัวนี้สามารถช่วยคุณลูกค้าอำนวยความสะดวกให้กับคุณลูกค้าได้นะครับคุณลูกค้านั่งยิ้มอย่างเดียวครับแล้วกดปุ่มที่เหลือเดี๋ยวเขาจัดการให้ครับผมและนี่ครับตัวนี้เป็นขับ4นะครับซึ่งจะมีโหมดการปรับอยู่นะครับ โอเคครับคุณลูกค้าเห็นไหมครับว่าหน้าจอของเจ้า STORMTRAK ที่ให้มาเป็นตัวหน้าจอที่ขนาดเต็มจอนะครับเป็นจอใหญ่นะครับเห็นไหมครับว่าจะมี การบอกทั้ง รอบนะครับและกิโลนะครับและนี่ครับความพิเศษก็คือตัวพวงมาลัยเห็นไหมครับพวงมาลัยตัวนี้ก็จะเป็นแบบพวงมาลัยไฟฟ้านะครับอย่างที่เรียนแจ้งเลยว่า NextGenRanger เราที่ให้มาทุกรุ่นเนี่ย พวงมาลัยไฟฟ้าเนี่ยมีความพิเศษก็คือเวลาคุณลูกค้าเนี่ยจอดรถอยู่กับที่นะครับหรือ เคลื่อนรถด้วยความเร็วต่ำนะครับพวงมาลัยชนิดนี้เขาจะเบานะครับแต่เมื่อเวลาคุณลูกค้าขับรถไปเพิ่มความเร็วไปเรื่อยๆนะครับพวงมาลัยชนิดนี้นะครับเขาจะหน่วงและหนักขึ้นมาเรื่อยๆนะครับผมทำให้คุณลูกค้าเนี่ย มีความมั่นใจและมีความกระชับในการขับขี่อันนี้ผมจอดรถอยู่เฉยๆนะครับสาธิตโดยการใช้2นิ้วหมุนนะครับเห็นไหมครับคุณลูกค้า ผมใช้2นิ้วหมุนได้เลยครับ ค่อนข้างเบาเบานะครับคุณลูกค้าแต่ในเมื่อเวลาคุณลูกค้าขับรถไปนะครับพวงมาลัยพวกนี้เขาจะค่อยๆหน่วงหนักขึ้นเรื่อยๆบวกมากับระบบ lane keeping นะครับหรือระบบ lane centering ที่ให้มากับรุ่นตัว STORMTRAK เองเนี่ยถ้าสมมติคุณลูกค้า ข้ามเลนโดยที่คุณลูกค้าไม่เปิดไฟเลี้ยวก่อนนะครับ จะมีการขืนของพวงมาลัยนะครับ มันจะเป็นการเตือนว่าตอนนี้คุณลูกค้ากำลังออกนอกเลนแล้วนะครับ เขาจะช่วยในการขับขี่ให้มีความปลอดภัยแล้วก็ smooth มากขึ้นนะครับผม และนี่ครับที่ให้มาอีกหนึ่งอย่างก็คือตัวหน้าจอนะครับขนาด 12 นิ้วนะครับเป็นหน้าจอ Sync 4A นะครับซึ่งตัวนี้จะเชื่อมกับระบบ Ford Pass นะครับที่เรา Connect ระหว่างลูกค้ากับทางแบรนด์ของ Ford เรานะครับซึ่งจะมีการเตือนการเช็คระยะต่างๆนะครับสามารถ sync กับตัว Google Map ก็ได้นะครับแต่ sync กับ YouTube ก็ได้เหมือนกันนะครับคุณลูกค้าแต่จะสามารถแค่ฟังเพลงได้อย่างเดียวนะครับไม่สามารถดูมิวสิกวิดีโอผ่านหน้าจอ Sync 4A ตัวนี้ได้นะครับผมและนี่ครับที่ให้มาแอร์ก็จะเป็นแอร์ปรับอุณหภูมิแบบแยกซ้ายขวานะครับแต่พัดลมยังปรับ เป็นจุดเดียวเป็น point เดียวนะครับยังไม่ได้แยกปรับนะแต่อุณหภูมิเนี่ยเราสามารถแยกซ้ายแยกขวาได้นะครับสมมุติ คุณแฟนขี้ร้อนอยากจะลดอุณหภูมิให้ต่ำแต่ คุณสามีเป็นผู้ขับหนาวก็อยากจะ ไม่ต้องลดอุณหภูมิเอาอุณหภูมิปกตินะครับอันนี้สามารถแยกได้เลยนะครับแต่พัดลมยังเป็นการปรับแบบจุดเดียวนะครับและที่ให้มาอีกอย่างหนึ่งก็คือตัวนี้ครับ Wireless Charge นะครับพร้อมกับช่องเสียบ USB นะครับ Type C นะครับผมที่ให้มา ท่านใดที่มีมือถือที่รองรับ Wireless Charge ใช้งานได้เลยครับตัวนี้ตอบโจทย์แน่นอนนะครับ และตัวนี้เองเนี่ยโหมดการขับขี่ที่มีให้มาของรุ่น 4x4 ก็จะมีทั้งหมด 6 โหมดนะครับคุณลูกค้าสามารถเลือกใช้ดูได้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็น 2H 4H นะครับนี่ลองดูที่หน้าจอได้เลยนะครับคุณลูกค้า จะมีการปรับขึ้นมาทั้งหมดเลยนะครับ นี่ครับโหมดลากจูงโหมด ฝนตกนะครับ โหมดลื่นนะครับคุณลูกค้า โหมดทรายโหมดเปียกนะครับมีโหมดโอ้โหมัน ตอบโจทย์อย่าง มากครับคุณลูกค้าท่านใดที่ต้องการรถ ในการเดินทางท่องเที่ยวผมเรียนตามตรงครับว่า STORMTRAK เองเนี่ยให้ออปชั่นมาค่อนข้างครบเลยครับเป็นรองแค่ Raptor อย่างเดียวเท่านั้นครับเรียนกันแบบนี้เลยดีกว่า
ถอยจอด
ระบบถอยจอดมีครับไม่ต้องห่วง นี่ครับ ตัวนี้เลย
ตัวพี
ตัว P เลยครับ ซึ่งสมมุติเวลาคุณลูกค้าจะถอยจอดนะครับคุณลูกค้าอยากจะจอดเข้าซองที่มุมซ้าย คุณลูกค้าก็แค่ กดที่หน้าจอนะครับมันจะมีระบบ ถอยจอดคุณลูกค้าก็เลือกโหมดว่าถอยเทียบข้างหรือถอยเข้าซองนะครับที่เหลือคุณลูกค้าก็แค่ตีไฟเลี้ยวสมมุติคุณลูกค้าจะถอยจอดในด้านซ้ายคุณลูกค้าก็ตีไฟเลี้ยวซ้ายแล้วก็ค่อยๆขี่ให้มันเลยจุดที่คุณลูกค้าจะเข้านะครับแล้วพอระบบเขาตรวจจับได้ว่า การวัดระยะเสร็จสมบูรณ์ ก็จะมาขึ้นเครื่องหมายที่หน้าจอให้คุณลูกค้ากดยืนยันที่เหลือ คุณลูกค้าแค่กดปุ่มนี้ปุ่มเดียวครับ แล้วนั่งรอได้เลยครับ เขาจะหมุนโยกเข้าซอง ถอยออกจากซอง ถอยเข้าช่องออกจากช่อง ให้คุณลูกค้าเองครับ คุณลูกค้านั่งยิ้มสบายๆได้เลยครับ ผมเรียนแบบนี้ครับว่า ลดราคาแค่ล้านกว่าบาท แต่ให้ออปชั่นมาขนาดนี้ในท้องตลาดเนี่ยมีน้อยมากครับคุณลูกค้าซึ่ง Ford เราให้มาเต็มไม่มีกั๊กจริง ๆ ครับ ท่านใดที่สนใจทักสอบถามผมได้เลยครับ Ford by บังเบสผมเบสที่ปรึกษาการขายจาก Ford เจริญนครครับ โอเคครับ คุณลูกค้าเป็นยังไงกันบ้างครับ กับสเปคจากทางโรงงานนะครับสำหรับเจ้ารุ่น STORMTRAK 4x4 Black Edition คันนี้นะครับ อย่างที่ผมเรียนแจ้งครับ ค่าตัวของเขาอยู่ที่ 1,414,000 บาท โปรพิเศษครับที่ผมจัดให้กับทางคุณลูกค้าที่ต้องการตัดสดสำหรับเจ้าคันนี้เลยครับ 4x4 STORMTRAK นะครับ 10 AT คันนี้เลยนะครับที่ส่วนลด 30,000 บาทนะครับหรือท่านใดที่ต้องการจัดไฟแนนซ์นะครับผมมีดอกเบี้ยพิเศษให้เพียงแต่คุณลูกค้าทักสอบถามผมได้เลยครับ ช่อง Ford by บังเบสนะครับเดี๋ยวผมจัดการแคมเปญพิเศษให้เลยนะครับแล้วก็เหมือนเช่นเคยครับยังไงฝากกดไลค์กด Subscribe ไว้นะครับเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆ และสาระดีๆ และแคมเปญดีๆ จากทางช่องผมนะครับช่อง Ford by บังเบสนะครับยังไงก็ฝากไว้ในช่องฟิตด้วยครับสำหรับวันนี้ขออนุญาตขอตัวลาครับอัสสลามุอะลัยกุมครับ สวัสดีครับ
Eu já lavei o meu carro, regulei o som. Já tá tudo preparado, é que bem bom. Menina, fica à vontade, entre passa.